สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องคิวสารคามดั้มซิ่งค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มากับเสี่ยท็อปแท็ปหกล้อไฮโซนะคะ เรามาทำอะไรคะ
มาส่งรถเทรลเลอร์ครับกับเสี่ยท็อปครับ โดนบังคับมาครับ มาเป็นพลขับ
เสี่ยท็อปแท็ปให้เสี่ยคิวมาเป็นคนขับรถนะคะ เพราะว่าเสี่ยท็อปแท็ปก็ขับเทรลเลอร์มา เราก็เลยขับรถตู้เสี่ยท็อปแท็ปมานะคะ
เจอรถตู้หน่อย
และทีนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภออะไรนะ บัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเองนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ย เป็นเวลาจะ4 ทุ่มนะคะ 2 ทุ่ม 50 เอ้ย 3 ทุ่ม 52 นาที ก็
นอน
เทรลเลอร์เพิ่งถึงมาถึงเลยนะคะ สดๆร้อนๆ ตอนนี้ก็กำลังจะดูสภาพรถแล้วก็ทำการซื้อขายกันนะคะ ก็เดี๋ยวมันก็เป็นตอนกลางคืนเนาะ มันก็ไม่เห็นเทรลเลอร์อยู่ดีนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะ ลองลงไปถ่ายให้ดูเนาะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านคนที่ เราเอาเทรลเลอร์มาส่งนะคะ ซึ่งมันก็ เป็นฟาร์มวัวนะคะ นี่ก็คือ เทรลเลอร์ของเรานะคะ มันก็มืดเนาะทุกคน มันก็มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวลองถ่ายแบบเปิดแฟลชดูนะคะ มันก็เห็นนิดเดียวนะ มันก็เห็นไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ เป็นเทรลเลอร์ที่เราเอามาส่งวันนี้นะ เป็นเทรลเลอร์สีเขียวนะคะ เดี๋ยวท็อปก็เอามาแต่งเพิ่ม นิดหน่อยนะคะ เก็บรายละเอียด มีแต่ลมด้วย นะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ หลังจากที่เราส่งเทรลเลอร์เสร็จที่อำเภอบัวใหญ่นะคะ เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วเราก็จะไปหาที่พักกันนะคะ คืนนี้ก็คงจะนอนที่โคราชนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งถึงที่พักนะคะ เพิ่งหาที่พักได้ เดมตอนนี้เป็นเวลา ตี 1:45 นะคะ วันนี้ก็คงจะบ๊ายบายนอนหลับฝันดีนะคะ ทุกคนก็เพลียมาก ขอตัวกันนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกจากที่พักกัน แล้วก็จะเดินทางไป รับเทรลเลอร์คันใหม่นะคะ มาส่งเทรลเลอร์เราก็จะไปรับเทรลเลอร์คันใหม่กัน เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะไปรับอยู่ไหนเดี๋ยว ไว้ติดตามกันนะคะ วันนี้ทั้งวัน คือแบบคิดว่าน่าจะเดินทางทั้งวันจริงๆวันนี้ขับรถแบบ <laughs> สุดยอดนะคะ เดี๋ยวไปกันจ้า นี่นะคะเทรลเลอร์คันใหม่ของเรานะคะ ที่เสี่ยท็อปซื้อไว้ เป็นอารมณ์ประมาณว่า เป็นเทรลเลอร์ที่ยึดไฟแนนซ์มานะคะ รถตู้จอดไว้นู่น นี่จ้า ส่วนรายละเอียดรถที่เหลือนะคะ ก็ไว้ไปดูอยู่ที่ช่องท็อปแท็ปหกล้อไฮโซนะจ๊ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินทางกันไปที่ อู่โชคนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปรับเจ้าขุนแผนค่ะ ก็ไม่รู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ได้ยินแต่ชื่อนะจ๊ะ หลังจากที่เราดูเทรลเลอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ ปราจีนบุรีต่อนะคะ เพื่อที่จะไปอู่โชคเจริญทรัพย์นะคะ ก็โดยใช้เส้นทาง ขึ้นเขาปักธงชัยนั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อู่โชคเจริญทรัพย์นะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักอู่นี้นะคะ เป็นอู่ที่รับต่อรถนั่นเอง เนี่ยมีแต่คันสวยๆเลย เดี๋ยวเป็นกล้องหลังก่อนนะ นี่นะคะ อันนี้เป็น สีเทาแลมโบเนาะ ตึง ตื้อตื้อตื้อ โอ้ เดี๋ยว เราก็มาในวันที่มันฝนตกเนาะ ยางใหม่ ไป ตากล้อง ไป พาทัวร์
โอ้
รถเด็กสีม่วง
นะ โอ้เกิดกิเลส คุณสั่งก็ใช่ป่ะ
สีม่วง
เออคุณสั่งก็ใช่ป่ะ
แล้วมาจอดอยู่เพียง
ฮะ
จอดที่ทางนี้เจ้าหัว
อันนี้ เห็นไหมนะ อันไงขุนช้างยกหัวอยู่นะ
ทำไมลูกค้าสั่งแต่สีนี้วะ
มันสีโดดเด่นนะ
น้อง
ไปครับเดี๋ยวพาไปดูขุนช้าง เจ้าขุนช้าง
น้องอยากขับ ช้างอ่ะ น้องขุนช้าง อ้าวมีแฝดด้วย
ใช่ยังไงขุนช้าง ใช่คันนี้ไหมวะ นี่แหละ ไม่คันไหนก็คันหนึ่งแหละน่าจะคันนี้แหละคันเพราะคันนี้เสร็จแล้ว
ยังไม่ได้ใส่ผ้าใบหน้าอีก
เออ นอนทั้งวันอ่ะ โอ้ โห เครื่องคอมมันเร็วครับ
ดาบเทาแลมโบ
นะโอ้ยสีรองพื้น
อะไร
ใช่ <laughs> โอ้
ใหญ่มาก
แล้วครับเดี๋ยว รอดูตอนใส่ผ้าใบอีกทีหนึ่งนะครับ
นี่ไงเสี่ยท็อปมาแล้ว อันนี้เจ้าขุนช้างของเรานะจ๊ะ รายละเอียดอะไรต่างๆก็ไปดูได้ที่ช่องท็อปแท็ปหกล้อไฮโซนะคะเดี๋ยวเสี่ยท็อปจะไปรีวิวไว้ที่ตรงนั้น อันนี้เราให้ดูคร่าวๆก่อน น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ เสี่ยท็อปก็กำลังถ่ายคลิปเหมือนกันนะคะ ถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด
ไหนดิ